โอ้ขอบคุณปูเป้เกษรินสองสี่นะครับสำหรับกุหลาบหนึ่งดอกครับผมขอบคุณคุณนินาวงหนึ่งดอกเฮ้ยปูเป้ให้สี่ดอกเลย
แอปไลฟ์หรือเปล่าคะพวก
น่าจะแบบนั้น
ได้ตังค่ะหนูเคยได้
แต่อันนี้มัน feature ที่มันเพิ่งใหม่มันไม่ได้แรกๆมันไม่มี
เรียนจบหรือยังยังไม่จบครับผม
อ๋อ
เอางี้อ่ะใครใครอยากเห็นใครอยากเห็นเข้มหัสวี ส่ง สร้อยเพชรมาครับ
หักเลย หักเลย เจ็บไหมเจ็บไหม
ได้อยู่
ฮะ
เจ็บเปล่ายังไม่ออกอะไรเลย
โอ้ย
เอา
เลย
เอามา
แล้วเมื่อกี้ในไลฟ์อะเห็นชัด
เรื่องหายเลยเหรอ อ๋อ เอาดอกไม้มาดอกไม้มา ดอกไม้มาครับ
อย่างนี้มันต้องสร้อยเพชรแล้ว
สร้อยเพชรเฮ้ยขอ
มงกุฎแล้วแบบนี้
มงกุฎครับมงกุฎมา
มีคนไปบอกว่าเอามาสานสร้อยเพชร
เอามาสารสร้อยเพชร ใครอยากใครอยากดูเข้มหัสวีส่งสร้อยเพชรมาครับหงายหลังตึง ขอบคุณ ขอบคุณคุณมัน มอนนี่ซ่านะครับ
นั่นแหละสิแล้วมันเหรียญ
เฮ้ยปูปูเป้ขอดูหน่อยว่า มันมีอะไรบ้าง
เจ็บกับอายอะไรมาก
ซื้อเหรียญยังไง
ไม่รู้อ่ะผมเอาดอกดอกเอาดอกกุหลาบก่อน
แรกซื้อเหรียญ
เจ็บเปล่าน้อง นิดหน่อยครับ
เจ็บเท่าไหร่
โอ้ตายตายตาย เจ็บ เก้าอี้เจ็บไหมคะโอ้โหปูเป้เกษรินส่งมาอีกแล้วหนึ่งดอก
นี่นี่นี่หนึ่งเก้า
เฮ้ยทำไมปูเป้มีตังค์ใน TikTok หรอ
เป้เป้ซึ่งเราให้มันเป็นยี่สิบบาท อะไรส่ง นี่ส่ง
ดอกละเก้าบาท
ดอกละเก้าบาทแต่มันแต่แต่ผมอาจจะไม่ได้เก้าบาทนะผมอาจจะโดน
ดอกละหนึ่งบาท
เนี่ยส่งแม่ส่ง mini heart ไปให้นี่
ไหน
ห้าบาทเลยเหรอ
ขอ
หกบาทแล้วจ่ายมาด้วย
เอ้ยขอบคุณมินิบาทมิ mini heart จากปูเป้เกษริน
มินิบาร์
ขอบคุณ
เหมือนมินิบาร์ไหมอ่ะ
ขอบ ขอบคุณส้มตำ ขอบคุณส้มตำจากมังกี้ตูนนะครับ มุกเอามงกุฎใหญ่สิลิตเติ้ลไม่เอา อ่ะ ตามคำขอร้องมาลำโพงยักษ์อีกขอบคุณลำโพงจากคุณ เกี่ยวก้อยนะครับขอบคุณลำโพงกับเกี่ยวก้อยนะครับ เพื่อน ขอบคุณสำหรับมงกุฎเรา
ขอบคุณสำหรับมงกุฎครับ กูก็กูก็เชื่อมึงง่ายนะกูทำวันที่เจ็ดที่แปดที่ที่ให้ถามได้ป่ะ
โอ้มาเพียบเลย มาเพียบเลย อ่ะเดี๋ยวให้ให้มงกุฎคุยโทรศัพท์ก่อน
ส่งมงกุฎใหญ่มา
มาแล้วมงกุฎใหญ่เลยมา
ไหนอะ ไหนอะ
ขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดอกหกดอกจากน้องโบ น้องเข้มหล่อมากขอบคุณเกี่ยวก้อยสำหรับไอติม โอ้เพียบเลยเจ็ด Enjoy คุณ Enjoy ส่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาให้ด้วย <laughs> ผมครับ
เหรอ ลองลองหาไว้ธรรมดาดูเลย
ไอศครีมโคนสิบ โอ้ยใจละลายดูพี่เข้มหน่อยค่ะอ่ะไปดูพี่เข้มหัสวีดูหวยกัน อยากไปตีแบดกับยูอีก อ๋อพี่แฟนคลับมึงใช่ไหม พี่เหรอแฟนคลับมึงปะ
ใช่
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สิบหกธันวาว่ากันใหม่ถูกต้องครับ
ที่ออก
พี่โยอารมณ์ดีเด้ เลขท้ายสองตัว
แปดสาม
แปดสาม
แปดสามฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะงวดวันที่สิบหกธันวาคม
ผมออกห้าสามใช่ไหม
หกสิบสี่
อืม
ออกแปดสาม
เลขที่ออก
เฮ้ยหัวใจ
มันดิ้น
สาม
หัวใจสุด
มันดิ้นมันดิ้น
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
เมื่อกี้หัวใจอะไรอะสวยๆอะ อ๋อมืออุ้มใจคุณนุ่นนุ่นนะครับขอบคุณครับซื้อแปดสองอ้าว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
โอ้โหซื้อแปดสอง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งค่ะ
นิดเดียวครับไม่เป็นไรสิบหกธันวามีโอกาสอีกครับ
รางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
ดอกกุหลาบสามดอก
ดอกกุหลาบสามดอกน้องโบน้องโบดอกกุหลาบมีหนึ่งดอกนะครับ ถูกหวยเย่ดีใจด้วยนะครับใครเอามันมีเลขอันนั้นด้วย
รางวัลที่หนึ่งอะ
รางวัลที่หนึ่งไง เอาละครับสำหรับใคร
ลอตเตอรี่อะ
สำหรับใครใต้ดินนะครับเลขบนนะครับ มุกดาอยู่ไหนครับมุกดาสอบอยู่ครับอุ้ยโอ้โหคุณโบ สี่สิบดอก สี่สิบสามดอก
สี่สิบสาม
น้องโบสี่สิบ
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักค่ะ
เอาตังค์มาแบ่งกันด้วยนะ
น้องโบห้าสิบเอ็ดแล้วน้องโบโอ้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 
รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสค่ะ
โอ้โหน้องโบ มาอีกครับห้าสิบเจ็ด
ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
ถูกเลขโว้ยอ่ะดีใจด้วยนะครับคุณหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ไงหนึ่งเพชรเพชรเพชรสามสิบแล้ว
เฮ้ยอะไรอีกสิบห้าอันเนี่ย คุณนุ่น
ติ๊กต็อกเพชร
คุณนุ่นส่งอะไร
แล้วมันไปดูตรงไหนว่าได้ตังค์เท่าไหร่แล้ว
คุณนุ่นส่งกาล่ามาสี่สิบสามอันนุ่นนุ่นขอบคุณครับนุ่นนุ่นถูกหวยใช่ไหมครับเนี่ยดีใจด้วยนะครับ เอาตังค์หมดเอาตังค์หมด <laughs> คุณแอลตังค์เบิดกดจนตังค์เบิด
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะ
อู้ คุณมนาชา ยี่สิบเก้าโอ้ลุงนี้มานั่งตรงนี้ตั้งนานแล้วปะโถ
ท่านประธานกรรมการค่ะจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้
แบ่งตังค์ด้วยนะ
อ่าได้เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
ในอุปกรณ์ออกรางวัล
ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วพอเราเล่นครบ
เปล่านะคะซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
มานิชาเข้าไปดู TikTok ค่ะน้องเข้าไปดูใน TikTok
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอล
ลายเค้กค่ะ
คุณ
หมายเลขคละกันค่ะ
อะตอง ดอกกุหลาบหนึ่งดอกขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะ
หล่อจัง
เก็บเก็บไปเรื่อย
เอาละครับใกล้แล้วนะครับรางวัลที่หนึ่ง
ใครเล่นเล่น
งวดประจำวันที่
เรื่อยๆ
สิบหกอ่ะ
แต่มันสนุกตรงที่แบบ
สิบหกธันวา
สิบหกธันวา
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก
เข้มไลฟ์แข่งกับยูโออย่าให้มาแข่งกับผมเลยครับ
กัลยาตันติเตมิตรค่ะ
เดี๋ยวไม่มีคนดูผมนะ
อธิบดีกรมบัญชีกลาง
เดี๋ยวผมไม่ได้ดอกกุหลาบนะ
จะทำหลักหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
รอรุ้นรางวัลที่หนึ่งครับผม หล่อจังจะละลาย ขอบคุณรางวัลทุกอันเลยนะครับขอบคุณน้องคุณโบอีกน้องโบอีกดอกกุหลาบเก้าอัน โบพีเคยูโรอยู่จังหวัดอะไรครับเป็นคนอุดรครับอุ้ย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
กล่องอะไรอะ
ได้หมายเลขหกค่ะ
ขอบคุณกล่องลูกโป่งหนึ่งอันจากคุณ
กรรมการออกรางวัลนะคะประจำหลักหน่วยค่ะ
มูสิก พันดเพง ขอบคุณครับเข้มดูตั้งใจ
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะนายสมศักดิ์เพ็งปรีชากุลค่ะผู้
ลุ้นหวยทุกคนครับ
ขอสามตัวเน้นๆเด้อสาธุครับขอให้ได้ขอให้ถึกเด้อ
อำนวยการสำนักวินัยการเงินการคลังนะคะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก
มาอีกแล้วกาล่าอีกหนึ่งอันคุณซีดา เอาแล้วเข้มลุ้นใหญ่เลย มุงงี้มุงงี้ เอฟ ซี จากสุรินทร์สุรินทร์ สุรินทร์สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
ท่านประธานกรรมการ ขึ้นมาใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ได้หมายเลขห้าค่ะ
ห้ามา
ออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ
ไม่ใช่ยัง
ผู้แทนสื่อมวลชนค่ะ
สามสาม
นางสาวทิติมาประทุมทิพย์นะคะผู้แทนสมาชิก
ชื่อ ชื่ออ๋อชื่อพึงเด้อชื่อพึงคุณพึงสวัสดีโอ้ยมาอีกแล้วครับกล่องลูกโป่งขอบคุณครับ
แบตจะหมดละ
พูด พูดใต้ให้ดูหน่อยอะพูดใต้ให้ดูหน่อยส่งกล่องมา
ว่าเนี่ยกูว่ามึงน่าจะถึงห้าหมื่นแล้วนะเนี่ยห้าหมื่นบาทอะห้าหมื่นเหรียญอะ
ไม่ ไม่
ใครถูกหวยส่งมา
ลุ้นหวยบ่อุ้ยขอบคุณฟุตบอลครับจากคุณมนา คุณมนาชา เอฟอุ้ยโหลูกบอลสิบลูกเลยเตะกันได้เพลินเลยทีนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ว่าแรงตายไม่ชัด เมื่อวานนี้ตั้งแต่เจอน้องคนดี
กับหน้า
สาวเมืองคอนศรีธรรมรา
ขอบคุณ ขอบคุณครูเบ้นะครับดอกกุหลาบแปดดอก
ช ลงรักอย่างแรงอยากจีบแก้มแดงพี่แรงงัด ภาษาใจพี่แรงชัด อยากบอกว่ารัก
ขอบคุณทุเรียนหนึ่งลูกครับผม
รักเธอ รักเธอ
เคลียร์เลย
กลับจากเพลงตาย ก็ไม่มีใครช่วยสั่งสอน ตั้งแต่เจอน้องอรชรไม่รู้วิธีแน่น้องไหม
ขอบคุณทุเรียนหนึ่งลูก จากใคร จากคุณสริชยา ขอบคุณมือ mini heart สองมือนะครับจากคุณ คุณเมื่อกี้คุณพิงปะผิวอะไรสักอย่างขอโทษนะครับ
รางวัลที่หนึ่งออกอย่างครับ
โบเกกุหลาบอีกห้าดอก
กุหลา
แด
บแด
งขอบคุณ
งกำลัง
ลูกโป่งเว้ยลำโพงขนาดเล็กของคูปคุณคูปคุณคูเบ้
กำลังอา
กุหลาบหนึ่งดอกจากคุณใหม่ๆน้ำผึ้งโอเคครับคุณน้ำผึ้งนะครับ
ที่อา ยส่ง
น้ำผึ้ง ส้มตำห้าถาดครับผมท้องเสียแน่เลยวันนี้ได้สิบถาดแล้ว
มอบให้แม่ชมยง
ชุบยง
ดำรงความหักไว้ไล่ลาอาเสา
ขอบคุณดอกกุหลาบครับส้มตำได้มาเยอะแล้วนะครับขอเป็นน้ำตัดหน่อยก็ได้นะครับน้ำเปล่าหน่อยก็ดีนะครับหรือของหวานนะครับ
พี่ขอฝากให้เจ้า
อืมมีน้ำโค้กเหรอ น้ำอัดลมมีไหมครับน้ำอัดลม
พี่หลุยพี่หลุยฝากมาบอก
ไอศครีมอ่าขอบคุณไอศครีมหนึ่งอ่าสองคนแบ่งกันกินเลยครับไม้ทองคำร้องเพราะได้ไม้ทองคำเลยเพื่อน
ขอฝากให้เจ้า
ขอบคุณไม้ทองคำครับ จากคุณมนาชยา
พี่หลุยไง
แจ้พวงดอกกุหลาบหนึ่งดอก
แล้วพี่หลุยก็เลยพี่หลุยก็เลยบอกว่าเออฝากบอกบิวหน่อย
สิบสี่กุมภาวันวา
วันวาน
เลนไทน์
จะจุดจุดโตจุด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 โตจุดจุด
ของขวัญจากใจพี่มอบแด่เธอ
เอนจอยขอบคุณไอติมโคนสองดอก เฮ้ เอาหวยหวยหวยถึงไหนแล้ว
จากใจดวงนี้ที่มัน
ชาไทยคุณแอ๋วน้อง
ละเมอ
พี่แอ๋วโอ้หัวกูยิ่งฟูอยู่เพื่อน กุหลาบคุณแจ
คิดถึง้เธอไม่มีวัน
ชาไทยยกนิ้วให้
ลืม
คุณคูเบ้ไอติมแบ่งคนละแท่งโอ้อันนี้อยู่กันหลายคนเลยครับ <laughs> นี่อยู่กันหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดอยู่กันสิบคนครับ สามห้าอ้าว ออกสามห้าเหรอครับออกหกสามเก้าสองสามห้า ช่องเจ็ด เอช ดี กดสามห้าครับ มันฟูมากเลยนะแก
เกาหลีเหรอเกาหลีเหรอ
เกาหลีครับ
โอเคอ่ะตามเต็มที่เลย หาแกงกันเนาะจีน พี่มุกขอบคุณฟุตบอลหนึ่งลูกครับคุณสิริชยา อะไรนะพี่
พี่มิชยา
พี่เนยประภาดาอยู่ไหมไม่อยู่ครับขอบคุณดัมเบลหนึ่งอันสองอันครับกล้ามจะได้ใหญ่ๆนะครับมนาชยา คุณมนาชยานะครับ ขอบคุณดัมเบลนะครับหล่อทั้งสองเลย หวยออกแล้วเด้อสองสามห้าเป็นยังไงบ้างครับถูกกันไหมครับ
แค่นี้เองแพลตินัม
เฮ็ดในกูฟู่แล้วมึงก็เฮ็ดของมึงแบบรอๆเนาะ